สวัสดีครับผม
วันนี้เจอใครยอด
ยอดธงไทยครับ
ไม่เคยชก
ไม่เคย
วันนี้ร้อยแต่ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบครับ
เกินอยู่เท่าไหร่ตอนนี้
พอครับ
เมื่อคืนกินแน่นอน
เมื่อคืนได้กินเยอะครับ
เนาะแต่ว่าเมื่อวานทำได้ไหม อ่าเราซ้อมอยู่ที่
ค่ายบอยเกตชัยยุทธครับ
กี่กี่วันนะ
สามอาทิตย์ครับ
เราเป็นมวยยังไง
มวยเข่าครับ
มวยเข่านะสูงเท่าไหร่ความสูง
ร้อยเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้า
น้ำหนักของเราปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ห้าสิบแปดห้าสิบเก้า สิบหกปีครับ
ชกมารวมๆ
ห้าสิบกว่าครั้งครับ
สามไฟต์ล่าสุดชนะกี่ไฟต์
แพ้สามไฟต์รวด
แพ้สามไฟต์ไฟต์รวดเลยล่าสุดชกไปร้อยเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบครับ
วันนี้ก็ร้อย
ยี่สิบ
คุมกิโลเนี่ย
ฮะ
คุมกิโลได้
สี่ห้าโล
อ่ะเป็นคนจากจังหวัด
สงขลาครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์ในตรงกลาง
ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับคืนนี้เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอโชคดีครับ ผ่านครับ ผ่านครับนำตัวครับผม
ครับผมยอดทองไทยเกิดมาพันครับ
เรามีพี่ชื่ออะไร
เอ่อไม่มีครับผมเป็นพี่ชายคนโตครับ
อ่าคนแต่งคนโตวันนี้พี่กระต่ายร้อยยี่สิบ
ใช่ครับ
เคยชกไหมร้อยนี้ร้อยยี่สิบเนี่ย
ไม่ครับ
ปกติชกร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบแปดครับ
ต่อไม่ได้ไปปล่อยมาชกกันนะไปซ้อมอยู่ไหน
ซ้อมอยู่ที่ ค่ายปอพีรพัฒน์ครับ
อ่าแถวนี้ดิแถวไอ้กันตแมนเหรอ
ใช่ครับ
กี่วันซ้อมมา
สามอาทิตย์ได้ครับ
เราเป็นมวยประเภท
ฝีมือครับ
คู่ต่อสู้เห็นไหมรุ่งภานุนี่เขายังไง
เขาเป็นมวยเข่าครับ
ไม่เคยชกกันนะ
ครับผม
อ่าเราสูงเท่าไหร่ความสูง
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบแปดครับ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
สิบเจ็ดครับ
ชกมารวมๆทั้งหมด
สามสิบไฟครับ
สามสิบไฟต์นะสามไฟต์ล่าสุดเป็นไงผลงานเรา
ครับผม
ชนะกี่ครั้ง
ชนะหมดเลยครับ
ชนะหมดเลย
ใช่ครับ
ชนะมากี่ไฟต์ติดเนี่ย
ชนะมาประมาณ แปดสิบเก้าไฟได้
โหสุดยอดมากวันนี้เจอกับตอนนี้คู่ชกเขาเกินอยู่ประมาณสักอ่า สามปอนด์ว่านะ
ครับผม
อ่ะเราเป็นคนจากจังหวัด
อุบล
ฝากไปกับเชียร์หน่อยเด็กอุบล
เด็กอุบลครับ เอ่อพี่พี่อุบลครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
อ่าเต็มที่นะ
เต็มที่แน่นอนครับเราแชมป์กลับบ้าน
โอเคขอ โอเคขอโชคดีครับ
ครับผมครับ
อ่า